สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทดลองเรื่องวิธีการวัดส่วนสูงด้วยตนเอง อุปกรณ์ของเราก็จะประกอบด้วย ไม้บรรทัด ปากกาสำหรับจดบันทึกค่ะ แล้วก็ บีกเกอร์2ใบนะคะ แต่โดยปกติ ในห้องเรียนนะคะเราก็จะใช้นักเรียน เป็นตัวอย่างในการวัดนะคะ
ค่ะสำหรับวิธีการทดลองนะคะของเราจะเลือกจุดเหมาะๆสำหรับวัดขนาดนะคะ หรือว่าวัดส่วนสูงนะคะ โดยหาบริเวณที่มีพื้นเรียบโล่งนะคะ จากนั้นเราจะใช้ไม้บรรทัดนะคะ วัดความยาวจากพื้นจนถึง ขอบของวัสดุหรือว่าวัตถุที่เรา จะทำการวัดนะคะ ผลการทดลองของเรานะคะ จะพบว่าบีกเกอร์ใบที่1นะคะ จะมีความสูงอยู่ที่ 9.5 เซนติเมตรนะคะ ค่ะ และบีกเกอร์ใบที่2นะคะ เราจะทำการวัดพบว่าบีกเกอร์จะมีความสูงอยู่ที่7เซนติเมตรนะคะ
ค่ะคำถามหลังการทดลองนะคะ บีกเกอร์ใบที่2สูงเท่าไหร่แล้วก็ มากกว่าหรือน้อยกว่าส่วนสูงของบีกเกอร์ใบที่1คำตอบก็คือบีกเกอร์ใบที่2นะคะสูง7เซนติเมตร ซึ่งจะ น้อยกว่าบีกเกอร์ของใบที่1นะคะ ข้อที่2นะคะคิดว่าในอีก6เดือนข้างหน้าเราจะมีส่วนสูงเพิ่มขึ้นคงที่หรือว่าลดลงนะคะก็คือ โดยปกติสิ่งมีชีวิตจะมีการเจริญเติบโตดังนั้นใน6เดือนข้างหน้าเราจะมีส่วนสูงเพิ่มขึ้นค่ะ สรุปผลการทดลอง สิ่งมีชีวิตทุกชนิดจะมีการเจริญเติบโตโดยสามารถตรวจสอบได้จากส่วนสูงและก็น้ำหนักของสิ่งมีชีวิตนั้นๆค่ะขอบคุณค่ะ